พาวินตันมากินข้าวอยู่ร้านเอเชียทุกคนมาแวะร้านอ่าขายของเอเชีย มาพ้อทุเรียนเห็นป้ายอยู่หน้าร้านเขาบอกว่า แบบเขาป้ายเตือนหาผู้ใดแบบว่าบ่มักทุเรียนนะอ่ะมันอาจจะมีกลิ่นหั้นนะเขาก็เลยแบบว่าเขียนป้ายบอกว่าทุเรียนแบบ avoid <laughs> อันนี้เหรอวินตันจะเอาอันนี้โอเคพาวินตันมาแวะซื้ออันนี้ฮะอะไร
Look yummy.
Look yummy
Mm.
but after uh, dinner นะ
Yeah.
After dinner โอเค
The wedding wedding bell.
อืม อร่อยไหม เมื่อเช้านี่สาวพันธุ์กินยาไปเจ็บ เจ็บบ่อนที่ว่ามันเป็นสีใช่ไหมทุกคน เจ็บบ่อนท้องน้อยข้างขวา กินยาไปก็ไคแหน่เซาเจ็บ ตอนนี้เบิดฤทธิ์ยาลืมถือยา ตอนนี้คือเจ็บขึ้นมา อีกท้ายเดือนอีกสามสิบวันจั่งสิได้พ้อหมอ พ้อหมอแม่นว่าสิได้รักษาเดะ บางทีหมออาจจะได้บอกให้ให้สาวพันธุ์ไปตรวจใหม่ เพราะว่านัดหมอหั้นสามเดือนจั่งสิได้พ้อหมอ มันภายในสามเดือนมันอาจจะใหญ่ขึ้นหั้นเดะ ถ้ามันใหญ่ขึ้นหมออาจจะคิดว่า เออ มันสามเดือนแล้วไปตรวจเบิ่งล่าสุดมันใหญ่ส่ำใดจั่งซี้นะ อาจจะได้กลับมาตรวจใหม่ ตรวจ อ่า รังสีใหม่ แล้วก็นัด <laughs> เพื่อสิตรวจรังสีได้ เพื่อสินัดตรวจรังสีได้ แล้วก็สิกลับไปหาหมอใหม่ก็ต้องรออีกสองเดือนสามเดือน <laughs> จักยามใดสิได้รักษา ถ้าอยู่ไทยป่านนี้ก็สิแบบว่าได้คืบหน้าแล้วได้รักษาแล้วเนาะ มันเจ็บ เจ็บขึ้นกว่าเก่า เจ็บ เจ็บขึ้นทรวง เจ็บขึ้นทรวงเลย แต่ก่อนมันสิเจ็บแต่บ่อน อ่า เฉพาะที่นะ แต่อันนี้มันเจ็บลาม กินได้หน่อยหนึ่งก็คือแบบ นั่ง นั่ง นั่งกัดแข้วอยู่เบิ่งวินตันกินข้าวอะ ตอนนี้คือกินทุเรียนพุ้งเต็มบ้านเลยค่ะทุกคน ทุเรียนนี่นะจะแบบว่าสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันสิส่ำใดและเราสิปอกเป็นอยู่บ่ <laughs> ลูกนี้ราคาหกสิบเอ็ดยูโรน่าสิตกอยู่ประมาณสองพันกว่าทุกคน สองกิโลกับสองร้อยกรัม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า มันจะได้เนื้อเท่าไหร่ <laughs> ปอกทุเรียน นี่คือครั้งแรกของการปลูกทุเรียน ครั้งแรกในชีวิตนะ ยังจะมาเบิ่งกันว่ามันสิออกมาเป็นยังไง เสียดายเงินก็เสียดายอยู่แต่อยากกินก็อยากกิน <laughs> ความคิดคือแบบว่า อยากบินกลับไปประเทศไทยเพื่อจะไปกินทุเรียน <laughs> แต่มันก็เกินเนาะ สาวพันธุ์สั่งในเพจอันนั้น ในเพจ คนไทยอยู่ในปารีสนั่นแหละ สั่งในเพจเขาล่ะ กล่องหนึ่ง เศร้าแปดดอล โอ้เศร้าแปดยูโร ตัวนี้ เออเศร้าแปดยูโรค่ะก็คือแบบว่า มีแต่เนื้อนะทุกคนแบบเป็นกล่องแบบอันนี้เลย แต่นี่โลหนึ่งเศร้าเจ็ดยูโรก็ คือแบบมาเป็นหน่วย บ่ฮู้ว่าสิคุ้มบ่ โอ้โห เปลือก โอ้ยสอยเนื้อมาแล้วนะคะ นี่ <laughs> สอยเนื้อออกมาแล้วนิดนึง ว้ายเละแล้ว เละแล้วค่ะทุกคน เจ็บท้องปานใดก็มาปอกทุเรียน <laughs> อืม อืม อืมมาแซ่บแท้ มันคือหอมมันคือหวานแท้ อร่อยมากเสียแต่มัน เนื้อมันนิ่มนะ ปอกยังไงบ้าเนี่ย อืม มันเป็นหอยบ่เนี่ย เดี๋ยวสิลองจิกเบิ่ง จิกไปตามหอยมัน แล้วมันสิออกมาเป็นจั่งไร นี่คือครั้งแรกของการปอกทุเรียนในชีวิต <laughs> โชว์ความสามารถ โชว์ความสามารถ โอ้ย ตอนแรกๆวินตันหิวข้าวไปหานไปแวะหานอันนี้ก่อน ตอนแรกๆวินตันหิวข้าววินตันกินนำกันเนาะ กินทุเรียนนำกันเนาะเออว่าซั่น พอกินข้าวเรียบร้อย ไปกินอาหารเอเชียเรียบร้อยวินตันบ่บ่ บ่กิน มันเละเดี๋ยวทุกคนเนื้อมันนิ่มนะ โอ้ย แต่ว่าสั่งในเพจคนไทยนะเขาก็บอกว่าเขาส่งมาทางไปรษณีย์นะ เขาก็บ่รับประกันเนาะแบบว่า บ่รับประกันเพราะว่าส่งทางไปรษณีย์จังซี้นะ สิมาฮอดสภาพไรเขาก็บ่รับประกัน นี่ค่ะทุกคนเนื้อมัน มันเนื้อเละแหละ เนี่ย เละแหละโอ้ยเสียดายเงินเลย <laughs> แต่มันก็อยากเนาะได้กินมันก็ตีดังแบบ อดอ้วนอวบอ้วนนะโอ้ยเสียดายบ่ได้ไปพ้อตอนมันแบบว่า ตอนมันพอดีกินทุกคนมึงเนี่ยเนื้อมันก็บ่ได้หนาพอปานใดเนาะ เนื้อมันก็บ่ได้หนาแห้งเลยทุกคนเนี่ย เนี่ย เสียดายมันแบบเนื้อมันฉ่ำแล้วนะ แต่คือว่า ถือว่าได้ได้พูใหญ่อยู่เด้ โอ้ย เกือบมีดดวนใส่มืออุดวนใส่ขา โอ้ย ทุเรียนอวบอ้วนมากเลย เหมาะกับการไปเฮ็ดขนมมากกว่ามันเละอะ <laughs> ที่แรกเห็นสองหน่วยว่าสิเอาสอง แต่ว่าคิดว่าโหโลหนึ่งเศร้าแปดยูโร สองโลหน่วยหนึ่งนี่สองโล กระตกเขากว่าหกสิบเหรียญก็เลยแบบโอ้ยกระสร้างเถอะเอาหน่วยเดียวนี่แหละ <gasps> ป๊าดผู้บักไงนึงทุกคนป๊าด ผู้ใหญ่มาก ผู้ใหญ่มากแต่มันเละ <laughs> มันมันเหลี่ยมแล้ว โอ้ย การปอกทุเรียนครั้งแรกของฉันมันก็โออยู่เด้ บ่ได้แบบว่าบ่ได้พันจนมุนนะแม่ เออ หกสิบยูโรสองกว่าสองพันกว่าบาท นิ่มแบบนิ่มแบบนิ่มมากแล้วเนาะ ตอนกินก็คือแบบหวานแบบหอมกลิ่นแรงมาก ตอนขับรถมากับอวบอวนในรถ ทุเรียนสองพันกว่าบาท <laughs> ต้องให้เจ็บท้องสำไรก็ขอให้ได้กินก่อน อ้าย จักสิว่าจะได มัน น้ำหนักมันคุ้มอยู่ทุกคน มันไหลแบบประมาณโลกว่า แต่ว่าเสียดายแต่มันนิ่ม หกสิบยูโร มันเดะ มันเลยผสมใจอยาก
That's me.
That's you?
Yeah, a dinosaur.
อืม หอมหวาน จะนิ่ม เดี๋ยวสิลอง ลองเอาให้วินตันกินนะ Yummy?
I like a little bit.
You like a little bit?
No, I don't like it.
You don't like it? But it's so yummy นะ แล้วจะเอาไปเฮ็ดอันนั้นไอศครีมทุเรียนนะวินตันกิน <laughs> เฮ็ดไอศครีมทุเรียน You want ice cream durian? I can make for you.
Yes.
อืม ให้วินตันกินพึกพึกพึกแต่หน่อยพึกกินของแพง <laughs> พึกกินของแพง มันถ้าดูกติดแต่สิว่ามีคนสิให้ลูกกินแล้วเนาะ
Mommy, I will show you a cool stand when I finish doing this, okay?
Sorry?
A volcano.
Volcano? <laughs> Ice cream.
Look, my wife, Mommy, look at my wife.
เออ
My wife.
Very funny อะ
No, it's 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 Roblox, so everything is strange.
มันเนื้อมัน เละมากเลยทุกคน แล้วพันก็ได้เอา เมล็ดมันออกแล้วก็สิเอาไปแช่แข็ง มาถ้าคืนอยากแบบเอามา เอามาออกมาให้มันแบบไหลกินหน่อยหนึ่งนะ <laughs> อันนี้สำคัญจะเฮ็ดตัน ไอศครีมให้วินตัน ไอศครีมทุเรียน ปั่นใส่นม แล้วเอาไปแช่แข็ง ไอศครีมทุเรียนจ้า จะรวดหรือจะร่วง ตันจะกินให้อยู่วะ ไอศครีม เดี๋ยวเขาเอาไปให้วินตันชิม ไปดูสีหน้าวินตันสิวินตันจะกินได้ไหม
Durian.
อ่ะ
Durian.
ชิมดูสิ เอาช้อนเนี่ยช้อน เออ
Yummy.
เออ ตักดู กินได้ไหม
Very hot. Yeah.
ไม่อร่อยเหรอ อร่อยอยู่นะ
Not yummy.
<laughs> ไม่อร่อยเลย กลิ่นนี่โชยมาเลยค่ะทุกคน <laughs> ทุเรียนสะพัดสั่งทุเรียนอยู่ปารีสเนาะ สามวันได้กิน เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันว่าทุเรียน ราคาสี่พันบาทสิได้ซ้ำไร สี่พันบาทค่ะทุกคนฟังไม่ผิด สี่พันบาทตอนนั้นนะ เมื่อที่สั่งก็คือแบบว่าสะพันแบบว่า เป็นประจำเดือน <laughs> ก็ได้แบบหิวโหยแบบว่าบ้าคลั่งแห้งแบบว่าอยากกินทุเรียนอยากกินทุเรียนเห็นเขาโพสต์แห้งอยากกิน ก็เลยไปค้นหาเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้กินมันก็มีเพจอ่า เพจเขาขายอ่าทุเรียนนี่แหละอยู่อ่าอยู่ปารีสก็ได้แบบว่า ตอนนั้นคือคลั่ง คลั่งแบบว่า เป็นประจำเดือนก็เลยอยากกินแห้งอะนะก็เลยแบบว่า สั่งไปสามกล่อง กล่องหนึ่งเศร้าแปดยูโร อ่าเศร้าแปดยูโรสั่งมาสามกล่อง <laughs> แต่ว่าถ้ามันสิเอ่อเอาไปไปเอ่อไปแชร์กันกับเอ่อพี่สาวอยู่เนาะ บ่ได้แบบว่าบ่ได้กินคนเดียวนะก็สิแชร์กัน <gasps> กลิ่นแบบแรงมาก เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าสิ ไหลส่ำใด กลิ่นนี่คือแบบโซยแบบตั้งแต่นอกกล่องเลยนะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน โอ้ยกลิ่นแรงมากสะพันคิดว่ามันคือสิ คือสิเละละมั้งนี่เพราะว่า เพื่อมันสิมาฮอด นี่ค่ะ ทุเรียนกล่องยี่สิบแปดยูโร กล่องหนึ่งบ่ฮู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ทุเรียนแกะ น้ำหนักห้าร้อยกรัมป๊าด ห้าร้อยกรัมด้วยติเออก็หนักอยู่เดะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเนื้อมันเป็นจะได้แต่ว่า <laughs> แต่พันเจบ่ทันได้กินตอนนี้ โอ้ยแต่แล้วตัวนี้คือสิเละแล้ว เนี่ย ขนาดเขาแพ็คแบบบันนี้ได้นี่ยังยังแบบยังไม่กินนะแม่คือสิแบบว่า อ่า มันกินมันแรงอีดีแม่ทุกคนเบิ่งเขาแพ็คกันดีแพ็คดีแห้งนะ แล้วเขาก็มีเจลอันนี้ใส่นะเจลก็คือแบบว่า เช้าเย็นแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อสุดท้ายถ้าบ่ฮอดมื้อนี้ก็คือสิแบบว่า คือสิแบบเน่าเละนะ นี่ค่ะทุเรียนสามกล่อง กล่องหนึ่งยี่สิบแปดยูโร ค่าส่งอีกยี่สิบยูโร เบิ่งเอาทุกคน
Mommy, do you want to smell that Smell.
<laughs> วินตันบอกว่ามามีบ่อยากบ่อยากได้กินนั่นว่าซั่นเออแพงมาก
Mommy, don't smell that smell.
อ้าของแซ่บลูกอย่าพึ่ง วินตันบอกว่าเหม็นได้มามี แล้วแล้ววินตันก็ไข้เนาะสงสัยเหม็นทุเรียนแรงทุกคน วินตันบอกว่าเหม็นเหม็นมามีอย่ากินว่าซั่นดีที่ว่าช่วงนี้สาวพันธุ์บ่ได้เฮ็ดงานเนาะก็เลยแบบอยู่บ้านเลี้ยงลูกหั้นนะวินตันก็บ่ได้ไปโรงเรียน ถ้าได้เฮ็ดงานก็คือแย่เลยเนาะเพราะว่าอยู่กันแค่สองคนหั้นนะถ้าลูกไข้นะสาวพันธุ์ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดวินตันก็ไข้บ่แรงดอกสงสัยไปโรงเรียนแล้วแบบว่าครูพาไปปิกนิกหั้นแหมทุกคนมันแบบอากาศมันร้อนมันแดดหั้นนะเพิ่นก็เลยบ่สบายหมากทุเรียนก็แพงแพงทุกคนสาวพันธุ์น่ะอิจฉาคนอยู่เมืองไทยเนาะได้กินหมากทุเรียนแซ่บแซ่บที่สาวพันธุ์ซื้อมามันแบบว่าอากาศมันร้อนแหมทุกคนแล้วมันก็ขมหั้นนะก็บ่แซ่บราคาที่จ่ายไปนะไปซื้ออยู่เมืองไทยได้เป็นสิบกิโลแหมทุกคนได้สิบกิโลสิบห้ากิโลเลยเดะสาวพันธุ์อยากกินหมากทุเรียนก็เลยบอกแฟนว่าถ้าเธอสิซื้อช็อกโกแลตให้ฉันกินน่ะบ่ต้องซื้อเด้อมันน่ะสิดีแรงถ้าเธอซื้อทุเรียนให้กินว่าซั้นเขาก็เลยสั่งทุเรียนให้ทุกคน
ตอนนี้ทำเครปให้วินตัน เช็ด ใช่ปะแตกจ้ะ Can put on. Oh, you want to put in here?
No.
Put in here, okay. โอ้ยตัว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 
Oh, oh, ah!
อืมอืม
Nani.
อืม
And taste.
ไอ้สลัดนะน่าจะเป็นอ่าที่ตรวจวัดความความไข่นะ
Yeah.
<laughs> แม่น่าจืดมาก
ยังต้องกังลือ
วัดความไข่นะมันอันนั้นน่าจะเป็น error เนาะอ่าสี่สิบองศาวินตัน ไม่น่าจะใช่คำขิงเบิ่งบ่น่าจะสี่สิบแล้วนั่งกระซื่นอยู่นะ
Mm.
แต่ว่ารู้สึกว่าไข้ก็เลยบ่ให้ไปโรงเรียน ไข้แล้วบ่ได้เฮ็ดงานก็เลยแบบเลี้ยงลูกเอง อืมนุ่มมาก นุ่มมาก อร่อย
อร่อยยังจังจังลือ
กรือ What's up?
Mm, very nice.
So wait.
อร่อยเนาะ เอาทิชชู่ไหม
I want my drink.
โอเค อ่ะทิชชู่ลูกนั่งดีๆครับเดี๋ยว
C'est quoi tout ça?
Hein? C'est ma création. Je suis un peu son co-capitaine.